ในการเริ่มต้นทำงานที่นี่มา 22 ปี เริ่มแรกนี้ได้รับโอกาสด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีสว่างควัฒน์ได้พระราชทานทุนการศึกษา และได้พระราชทานโอกาสให้เปลี่ยนเส้นทางชีวิต มาเป็นครูณคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัย silpakorn ตลอด 22 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ไม่ใช่ความสำเร็จส่วนตัวหรือตำแหน่งที่ได้รับ สิ่งนั้นก็คือความผูกพันกับลูกศิษย์ได้เรียนรู้ได้ทำงาน และได้มีโอกาสในการทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียน การทำกิจกรรม การใช้ชีวิตร่วมกันล้วนแล้วแต่เป็นความทรงจำที่อบอุ่นระหว่างครูและลูกศิษย์ การที่ลูกศิษย์ได้เข้ามาเรียนหนังสือในคณะวิทยาการจัดการสำเร็จการศึกษาออกไปและได้สร้างอนาคตและครอบครัว สิ่งเหล่านี้คือความภูมิใจสูงสุดของครู ขอบคุณมหาวิทยาลัย silpakorn คณะวิทยาการจัดการ คณบดีคณะวิทยาการจัดการ เพื่อนร่วมงานทุกท่าน และเหนืออื่นใดขอขอบคุณลูกศิษย์ที่เป็นส่วนหนึ่งของความผูกพันในชีวิต สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในใจของครูตลอดไป
สวัสดีครับอาจารย์ติ๊ก ผมโบ๊ทการจัดการธุรกิจรุ่นหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคำสั่งสอนของอาจารย์ที่ได้มอบให้ในห้องเรียนนะครับ รวมถึงคำแนะนำดีๆในการใช้ชีวิตนอกห้องเรียนของอาจารย์ด้วย สุดท้ายแล้วขอให้อาจารย์มีความสุขสุขภาพแข็งแรง happy ขายชีวิตตลอดไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเต๋าการจัดการรุ่น 2 นะครับ เนื่องในวันเกษียณอายุราชการของอาจารย์ติ๊ก ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับ ที่อบรมสั่งสอนการแชร์หรือแลกเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตต่างๆทำให้ผมสามารถเอาองค์ความรู้เหล่านี้มาพัฒนาตัวเองในส่วนที่เราขาดหายไป ในวันเกษียณอายุราชการ ขอให้อาจารย์มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุข และก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับต้าการจัดการท่องเที่ยวรุ่น 3 นะครับ ก็เนื่องในโอกาสที่อาจารย์ติ๊กเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ยินดีกับอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์จะได้หายเหนื่อยสักที ไม่รู้จะหายเหนื่อยจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็จะบอกว่าขอขอบคุณอาจารย์ตลอดระยะเวลาในการตรากตรำทำงานที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยไม่ได้สอนแค่ความรู้นะครับ อาจารย์ยังไปคอยผลักดันให้ลูกศิษย์อย่างพวกผมนะครับคอยให้คำแนะนำก้าวผ่านหลายๆสิ่งเรื่องที่ไม่เคยที่จะกล้าลองนะครับ ก็ได้กล้าลองทำนะครับ พูดว่ามันมีร่องรอยของอาจารย์อยู่เบื้องหลังเสมอนะครับ ในทุกๆเรื่องที่ทำเลย ถ้าไม่มีอาจารย์ติ๊กนะครับ ก็คงไม่มีต้าในวันนี้เหมือนกันนะครับ ผม รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษยิ่งกว่าความรู้ก็คือความผูกพันนะครับ ที่อาจารย์มีให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับ เวลาที่อาจารย์อยู่กับพวกเราเนี่ยเราจะรู้สึกเสมอว่าเรามีที่พึ่งอยู่เสมอนะครับ แล้วก็มีคนคอยรับฟังนะครับ ปัญหานู่นนี่นั่น นะครับ จุกจิกกวนใจสมัยเรียนเนาะ <laughs> รวมถึงสมัยเรียนจบมาแล้วก็ยังคุยกับอาจารย์เรื่อยมานะครับ แล้วก็แม้วันนี้อาจารย์จะเกษียณแล้วนะครับ ก็ได้ข่าว ว่าอาจารย์ต้องเหนื่อยต่ออีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อจะสร้างสรรค์บุคลากร ที่มีคุณภาพออกสู่สังคมต่อไปนะครับ ต้าก็ ยังขอให้อาจารย์มีความสุขนะครับ ในกับทุกๆเรื่องที่อาจารย์ทำนะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆที่อาจารย์ชอบนะครับ เสมือนศิลปะนะครับ ที่ยังเติมเต็มคอยจรรโลงจิตใจให้คนในสังคมนะครับ แล้วก็ยังไงพวกผมก็จะคอยรับชมคอนเทนต์ของอาจารย์อยู่เรื่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ติ๊กแนนการจัดการชุมชนรุ่นหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ ก็ในคาบเรียนของอาจารย์เนี่ยมีความสุขสนุกไม่ง่วงนะคะ ได้ความรู้อย่างเต็มที่ แล้วมีโอกาสได้แบบไปในที่ต่างๆ ที่อาจารย์อยากจะให้พวกเราได้เปิดประสบการณ์ด้วยนะคะ แล้วในโอกาสนี้ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสดใส happy ยังดู วัยรุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมปิงปองการจัดการธุรกิจรุ่น2ครับ ปิงปองขออวยพรให้อาจารย์ มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะครับ ขอให้อาจารย์อายุมั่นขวัญยืน ขอให้ ร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อาจารย์ คิดถึงและรักและเคารพมากๆครับ ตั้งแต่ตอนเรียนจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ยังคิดถึงอาจารย์อยู่ ว่าจะมีโอกาสจะพาหลานไปหา ไปเยี่ยม สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ